ถ่ายเยอะถ่ายเยอะส่งเลยส่งเลย สวัสดีครับ ถ่ายส่งถ่ายส่งถ่ายหน้ามา
วัดจอมทองอำเภอพลพิสัยนะครับสภาพ ที่ กุฏิ ของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูสุวรรณขันติคุณนะครับ น้ำท่วมไม่สามารถ เข้าออกได้นะครับตอนนี้พระครู สุธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะตำบลจุมพลเขตหนึ่งเจ้าวัดวัดมณีโคตร ก็ได้ นั่งเรือท้องแบนเข้าไป กราบนมัสการ หลวงพ่อพระครูสุวรรณขันติคุณนะครับแล้วก็จะได้รับ พระครูออกมา ข้างนอกนะฮะ น้ำโขงนะครับหนุนสูงครับที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะฮะ น้ำ ตรงบริเวณวัดก็จะหนุนเข้าไปในโรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัยนะครับ ก็ท่วม เต็มไปหมดเลยนะครับในพื้นที่ ตรงไหนที่ ต่ำกว่าระดับน้ำโขงนะครับและนี่น้ำส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำจาก ในเขตเทศบาล ตำบลพลพิสัยนะครับ ไม่สามารถระบายลงแม่น้ำโขงได้ก็จะท่วม หนุนนะครับ ในส่วนของโรงเรียน อนุบาลจุมพลพลพิสัยก็ท่วม นะครับท่วมเช่นกันนะครับเพราะว่า รั้วติดกันกับวัดจอมทองอำเภอพลพิสัยครับ ทางโรงเรียนก็ต้องยก อุปกรณ์ต่างๆนะที่อยู่ ใน ที่ลุ่มต่ำนะครับขึ้น ไว้ที่สูงกันแล้วตอนนี้ ท่วมหมดแล้วนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม่มีที่ระบาย น้ำที่เคยไหลลงแม่น้ำโขงก็ไม่สามารถระบายลงได้นะฮะก็หนุนมาทางท่อระบายน้ำ แล้วก็ไหลเข้ามายังโรงเรียน ก็ไม่สามารถที่จะ เดินทางสัญจรไปไหนมาไหนได้ครับ โรงเรียนนี่ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นอาคารฝั่งชั้นป หก ชั้นป สี่ ทางฝั่งสาธารณสุขอำเภอพลพิสัยครับ